ดังนั้นกรรมก็คือตัวอารมณ์ของเรานั่นเอง ภพก็คืออารมณ์ของเรา อารมณ์ดีคือกรรมดีอารมณ์ชั่วคือกรรมชั่ว ดีชั่วแบ่งกันที่ตรงไหน แบ่งกันอย่างละ10ฆ่าสัตว์ไหม ลักทรัพย์ไหม ประพฤติผิดในกามไหม พูดโกหกไหม นะ พูดยุยงให้คนแตกกันไหม พูดคำหยาบไหมพูดเพ้อเจ้อไหม โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นหรือเปล่า มีพยาบาทไหมมีมิจฉาทิฏฐิไหม โยมจะฆ่าสัตว์คิดก่อนไหม คิด โยมจะขโมยคิดก่อนไหมคิด นะจะโกหกคิดก่อนไหมคิดเห็นนะ จะกินเหล้าคิดก่อนไหมคิดเห็นนะ ต้องหยุดความคิด นะ ดังนั้นความคิดอกุศลเกิดขึ้นต้องเป็นยังไง ทิ้ง ละนันทิอย่าเพลินสำรวมอินทรีย์รู้ลมหายใจเข้าไว้ ชีวิตจะดีขึ้นนะ ก็จะไม่ไปกินเหล้า นะไม่เมา ไม่ขาดสติ นะ ก็เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทสังวรสำรวมอินทรีย์สำรวมใจ ฝึกสำรวมใจอย่างเดียว ทำบ่อยๆแล้วเป็นยังไงเกิดเป็นอะไร เกิดเป็นนิสัย นิสัยฝั่งดีเรียกอะไรอุปนิสัย แต่ถ้าเราปล่อยให้นิสัยฝั่งเลวเกิดขึ้น ฆ่าสัตว์เราก็ทำลักทรัพย์เราก็ทำประพฤติผิดในกามเราก็ทำอันนี้เป็น เกิดเป็นนิสัยแต่เป็นฝั่งอกุศล เรียกว่าอนุสัย นิสัยฝั่งเลว แต่ถ้านิสัยฝั่งดีเราฝึกใหม่เราฝึกใหม่ รู้ลมหายใจเข้าไว้เจริญสติปัฏฐานสี่เข้าไว้ เป็นอุปนิสัย นะ อุปนิสัยคือกุศลมูล ที่เราสั่งสมมาตลอดสังสารวัฏ อนุสัย นิสัยฝั่งเลวเรียกอกุศลมูล ที่เราสั่งสมมาตลอดสังสารวัฏ ตัวนี้จะเป็นตัวผลักดันให้ กุศลธรรมหรืออกุศลธรรมเกิดขึ้นในปัจจุบัน สิ่งนี้แก้ไขได้ แก้ได้ แก้ได้ด้วยอานาปานสติ อานาปานสติอย่างเดียวดับอกุศลได้ทุกชนิด พระองค์เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไประงับไปตามควรแก่ฐานะ อานาปานสติอย่างเดียวนั้นทำแล้วได้ถึงอรหัตผล ได้ถึงมรรคผลนิพพานเลย สามารถทำได้ทุกอิริยาบถ เดินก็ทำได้เพราะเวลาเดินโยมก็หายใจใช่ไหม เวลายืนโยมหายใจไหมหายใจ เวลานั่งหายใจไหมหายใจเวลานอนหายใจไหมหายใจ ดังนั้นภาวนาได้ทุกที่